นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม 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 ณชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม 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 ณชาลีติฉิมพาลีจะ มหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม ณชาลีติฉิมพาลีจะ มหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม ณชาลีติฉิมพาลีจะ มหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม ณชาลีติฉิมพาลีจะ มหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม